วิธีโพสต์ขายสินค้า Youpik ใน Marketplace Facebook ด้วยคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรม BlueStacks สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการอ่า copy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความนะครับของสินค้าที่เราเลือกจะเอาไปขาย ซึ่ง อ่า ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าสินค้าเนี่ยถ้าเราอยากได้กำไรเยอะๆนะครับ ก็ลองไปเลือกตามสินค้าตามหมวดหมู่ที่ผมได้บอกไปในข้างต้นนะครับว่า หก วิธีเลือกสินค้าที่คอมมิชชั่นสูงเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ แต่ว่าบางสินค้าบางตัวเนี่ยใน Marketplace เนี่ยมันจะลงขายยากอย่างเช่นพวกอาหารเสริมเนี่ยจะลงขายยาก เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาสินค้าที่ เป็นช่วงฮิตและเป็นช่วงกระแสและ ได้คอมมิชชั่นสูงๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเลือกนะครับ แล้วก็เราจะโพสต์ ตัว Marketplace เนี่ยนะครับ สินค้าลงใน Marketplace เนี่ยยังไง ก่อนอื่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมจะเลือกสินค้าเนี่ยนะครับผมจะเลือกสินค้าในหมวดหมู่ของ อ่า Youpik Choice นะครับอ่าใน Youpik Choice นะครับ ซึ่ง ทำไมถึงเลือก เพราะว่าหนึ่งคือ ตัวของลูกค้าเองเนี่ยเวลาซื้อสินค้าเนี่ยในแต่ละ โปรโมชั่นเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอ่ะอย่างอย่างณวันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่น Youpik Choice นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็คนที่ซื้อสินค้าในกลุ่มนี้จะได้คูปอง สองพัน บาท เพื่อเอาไปช็อปในครั้งต่อไปด้วย ซึ่งผมก็มองว่าอันนี้น่าสนใจ นะครับ ซึ่ง ลูกค้าเขาจะได้รับผลประโยชน์สูงที่สุดนะครับ แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ ตัวของ อ่าแอปเนี่ยเขาจะเลือกสินค้าที่ขายดีเนี่ยเอามาโชว์ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกสินค้าตัวนี้เอาไปขายได้ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมเอาสินค้าเหล่านี้ไปโพสแล้ว ผมก็จะเอาไปโพสอีกไม่ได้นะครับ ผมต้องมาเลือกโพสใหม่ โอเค ทีนี้ผมเห็นแล้วผมต้องการสมมุติว่าผมต้องการเอาเสื้อ อ่ะผมเอาจะเอาเสื้อ จี คิว จี คิว เนี่ยนะครับไป ไปโพสต์นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมโพสต์ขายแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง อ่ะนะครับ ผมก็เข้าไปเช็ค ในใน Marketplace มาละสินค้าตัวเสื้อของ จี คิว นะผมยังไม่ได้ เอาไปลง เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อของ จี คิว ไปลง ไม่แน่ใจว่าจะลงได้ไหมลองดูนะครับ ผมก็คลิกเลือกที่ จี คิว นะครับ อันนี้คือผมเปิดผ่าน BlueStacks นะ ผมจะใช้เมาส์ได้เลยได้เลยตามปกตินะครับ เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้ แต่ว่าในใน Marketplace เนี่ยเราลงวิดีโอไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ก็เอาเมาส์จิ้มนะครับ เอาเมาส์ เอาเมาส์จิ้มเนี่ย แล้วเราก็ลากเมาส์จิ้มค้างแล้วลากไปทางนี้นะครับ ก็จะได้อันนี้มา เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เราจิ้มไปที่รูปภาพหนึ่งครั้ง นะครับพอเราจิ้มที่รูปภาพหนึ่งครั้งเสร็จแล้วให้เรามากดที่ตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับอ่ะ เนี่ยแล้วก็กดที่ดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งแอปเนี่ยก็จะดาวน์โหลดทั้งหมดเลยนะครับไปก็กดดาวน์โหลด รอนะครับจนขึ้นคำว่าบันทึกเรียบร้อยก็ให้เรากดปิดตรงนี้กดปิดไปนะครับกดปิดข้างบนไป อ่ะกดปิดเสร็จแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำการกดตรงคำว่า แชร์เลยอ่ะกดเลยนะครับแชร์เลยปั๊บนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าคัดลอกข้อมูลอ่ะกดคัดลอกข้อมูล พอได้คัดลอกข้อมูลเสร็จแล้วไปเปิดตัว Notepad ขึ้นมานะครับ Notepad ก็คือตรงนี้นะครับเปิด Notepad ขึ้นมา แล้วเอาข้อความไปวาง ทำไมถึงเอาข้อความมาวางเพราะว่าตรงตรงนี้เนี่ยนะครับ เราเข้ามาแก้ไขข้อมูลที่เป็นข้อความก่อนถ้าข้อความตรงนี้มันไม่โอเคนะครับ เนี่ยให้เรากดเอาเมาส์จิ้มค้างไว้เห็นไหมครับจะขึ้นคำว่าคัดลอกสำเร็จ เราเอามาวางใหม่ได้นะครับอ่ะลองดูนะ เนี่ยก็จะได้ข้อมูลมา ซึ่งอันนี้จะเป็นเสื้อสองตัว เห็นปะเสื้อเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวเห็นไหมครับ อ่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งได้สองตัวนะนะครับซึ่ง เราจะแชร์ลิงก์ลงไปหรือไม่แชร์ลงไปก็ได้ถ้าเกิดว่ามีให้เลือกสองแบบคือเราแชร์ลิงก์ลงไปเนี่ยเพราะหนึ่งคือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งหาลิงก์ใหม่ แต่ถ้าเราไม่ได้ กลัวว่าเราจะหาลิงก์ไม่ได้ใช่ไหมครับที่ผมให้ทุกท่านเอามาไว้แบบนี้เราสามารถเซฟเป็นชื่อ อย่างเช่นเป็นเป็น อ่าเสื้อ จี คิว เงี้ยเราก็เซฟเอาไว้แล้วเราก็ไปสร้างเป็นโฟลเดอร์เอาไว้ นะครับโอเคไหมเสร็จแล้วเราจะได้มาจัดวางข้อความแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเขียนเห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่าราคาเต็มราคาเต็ม นะครับ อ่าเราอาจจะเขียนว่าราคา ปกตินะครับก็คือสาม สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท อ่า สามพัน นะ สามพัน ผมเขียนผิดเห็นปะแบบนี้นะครับ อ่า เราจะไปเอา emotion มาใส่ก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่ emotion เนี่ยผมจะใช้จากเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ นะครับก็ให้เพื่อนพิมพ์ เว็บไซต์เนี่ยอันนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็น emotion ขึ้นมานะครับก็ให้เราไปเลือกใช้ได้นะครับ เลื่อนมาเลื่อนมา อ่ะนะครับ ราคาปุ๊บว่าผมใส่ x ก็คือไม่ขายราคานี้นะครับ แต่ว่าเราขายราคาไหนครับ ปุ่มเขียวปุ่มเขียวหาปุ่มเขียวก่อนนะ อ่าผมใช้ปุ่มเขียวอันนี้ก็ได้นะครับ มันมีปุ่มเขียวอันอื่นอีกไหมไม่มีนะครับมีปุ่มเขียวอันเดียวก็ ใช้ปุ่มเขียวอันนี้แล้วก็เอามาวางในโน้ตแบบนี้นะครับ อ่ะ ช็อปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเอาตะกร้ารถเข็นมาวางหน่อย อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าถ้าเป็นในมือถือเนี่ยเราจะเห็นง่ายมากเลยแต่ในนี้ก็จะหายากหน่อย โอเคไม่เป็นไรจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ไปเพิ่มลูกเล่นลูกเล่นกันเอานะครับ อ่าในในโน้ตนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีพวกข้อความที่มันเป็น อ่า เขียนมาเห็นไหมครับในอย่างเงี้ย เราก็มาลบออกซะหน่อยนะครับลบออกซะหน่อยแล้วก็ อ่าอ่านนะครับแล้วลองลอง ทำข้อความเนี่ยให้มันน่าสนใจให้มันอ่านแล้ว เนี่ยนะครับ เห็นปะ เนี่ย เราก็เอามาทำให้มันดูน่าสนใจนะครับเสื้อนี้มีพร้อม สิบสอง ฟีเจอร์ อ่า จี คิว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะเอามาเป็น จี คิว ไว้นะครับผมก็จะเอามาใส่เป็น เป็นชาร์ปตรงนี้ทำไมเอามาใส่ไว้เผื่อว่าเราจะเอาไปโพสต์ในสื่ออื่นต่อ นะครับหรือว่าไปแชร์ในเสื้ออ่าเป็นเสื้อ G ไว้อย่างเงี้ยไหมครับ ผมก็จะเอามา คือทำในคอมมันมันมันง่ายและมันเร็วนะครับในวิดีโอนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะสอนให้แบบละเอียดเลยแล้วก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้กันนะครับ อ่ะ จี คิว สีขาว อ่า จี คิว ลอง อ่ะใส่เอาอันนี้มาใส่อีกครับ อ่ะ เป็น จี คิว นะอย่างนี้เลยนะครับ ผมเอามาใส่อย่างนี้เลย นี่นะครับเอาแบบว่าให้ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เขาคลิกเข้ามาแล้วเขาเจออืม อืม อืมนะครับ อันนี้เราเราสามารถเอาเอาพวกนี้มาใส่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเราเอามาทำเป็น ให้เขาเรียกว่าทำให้คนอ่านเรารู้สึกว่า น่าอ่านเห็นไหมแบบนี้ไหมครับเนี่ยเราก็มาทำให้ให้น่าสนใจซะนะครับ เนี่ยอ่าเป็นไงนะครับมันก็จะเริ่มน่าสนใจขึ้นเดี๋ยวพอเราเอาไปโพสต์ในพอเราจะไปโพสต์ในใน ในนี้มันก็จะง่ายขึ้นซึ่งอย่างที่ผมบอก เราจะใส่ราคาเนี่ยนะครับลงไปเนี่ยเป็นใส่ราคาแบบนี้ลงไปก็ได้ หรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้คือต้องบอกบอกแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า ก็ได้นะครับเออ เพราะว่าอยู่ที่เราเลยนะครับว่าเราอยากจะใส่แบบไหนอะไรยังไง นะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยถ้าเราไม่ ไม่อยากใส่ แล้วถ้าเราจำได้ว่าเราใช้ลิงก์อันไหนเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ลงไป แต่ถ้าผมผมใส่ลงไปเพราะว่าอะไรรู้ปะ แต่บางทีผมจะไม่ใส่เพราะว่าไม่อยากให้ อ่า Facebook มองว่า เราเอาลิงก์ไปแปะเลย แต่จริงๆแล้วมันกดลิงก์ไม่ได้นะครับ ถึงเราจะเอาไปใส่ แต่ว่าเรากันลืมไง เรากันลืมว่าเราโพสต์ลิงก์อันไหนไป อ่า นะครับ ผมก็จะใส่ลงไป เสร็จแล้วผมก็จะ copy นะครับ อ่า อันนี้เนี่ย copy นะครับ ยังไม่ copy ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาใน Facebook ก่อน พอเราเข้ามาใน Facebook เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยประเด็นต่อมาคือ Facebook ตอนนี้ของหลายๆท่านเนี่ยนะครับ บางท่านก็เป็นเวอร์ชันเก่า บางท่านท่านก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ ถ้าอย่างอย่างตอนนี้เวอร์ชันเก่าเนี่ยนะครับ เข้ามาเสร็จเนี่ยที่หน้า Facebook ของท่านจะเจอคำว่า Marketplace เลย แต่ถ้าเป็น Facebook ใหม่อ่ะเดี๋ยวลองไปดู Facebook ใหม่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า Facebook ใหม่เนี่ย Marketplace อยู่ตรงไหนผมยังหาไม่เจอ อ่ะลองเลื่อนดูจากปุ่มตรงนี้นะครับ อ่ะ Marketplace มันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานผมชอบแบบเก่ามากกว่า ผมก็จะกลับมาเปลี่ยน คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเก่า นะครับ มันก็จะกลับมาเปลี่ยนให้ อ่า ถ้าเกิดว่าของท่านใดเนี่ยที่เขามีคำถามก็ตอบให้เขาหน่อยนะครับ ว่าทำไมเราถึงใช้เวอร์ชันเก่า เพราะว่าผมว่าเวอร์ชันเก่ามันใช้ง่ายกว่า อ่ะผมก็คลิกที่ Marketplace นะครับ ใครที่ยังไม่เปิดร้านใน Marketplace ก็ไปเปิดร้านนะครับ ก็สอนเอาไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเลือก เข้ามาที่ในส่วนของ อะไรครับ อ่า ตรงนี้เขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเลือกขาย เราจะขายสินค้านะครับ ก็คลิกเลยที่ขายสินค้า นะครับ อ่ะนะครับ เมื่อกี้ผมโพสต์ที่ขายสินค้ามันไม่ยอมเข้านะครับ ผมก็เลยคลิกมาที่ร้านก่อน ดูซิว่าจะได้ไหม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับอ่ะลองคลิกที่ขาย เพราะว่าตอนนี้คือเราใช้เราใช้แอปตัว BlueStack อยู่ด้วยนะครับ มันก็อาจจะมีผล อะไรกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือสินค้าที่เราขายเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมลองคลิกที่ขายสินค้าอีกครั้งหนึ่งโอเคมาแล้ว นะครับ มันก็อาจจะช้านิดนึงเนาะไม่เป็นไร โอเค เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าแต่ถ้าใครที่คลิกที่ปุ่มนี้แล้วขึ้นเลยก็เลือกขายสินค้าได้เลยนะครับอ่ะเลือกที่ขายสินค้า เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาเข้ามาก๊อปข้อความที่เราทำเอาไว้เนี่ยนะครับ เอามาวางใน ในไหนครับ เอามาวางในข้อมูลเนี่ยข้อมูลเนี่ยนะครับได้เลย หมวดหมู่ ที่เขาให้เราเลือกนะครับ ราคา สินค้าที่มีอยู่แล้ว ประกาศเป็นมีสินค้าโอเคอันนี้ไม่ต้องอันนี้เรามาเลือกรูปภาพทีนี้ประเด็นของการเลือกรูปภาพนะครับ หมวดหมู่ อันนี้เป็น ชื่อนะครับ ผมจะไปโหลดรูปภาพแต่ว่าทีนี้รูปภาพเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาโหลดรูปภาพเนี่ย เราจะต้องไปโหลดรูปรูปภาพในส่วนของ BlueStack มาก่อน นะครับก็คือให้เราเข้ามาที่หน้าหลักนะครับ ให้ทำตามแล้วกันนะครับ เข้ามาที่หน้าหลักเสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่า System App นะครับกดเข้ามา แล้วก็มาที่ผู้จัดการมีเดียนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเราจะเจอนะครับ ไฟล์ ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือตัวนี้เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาเลือกตรงคำว่า ตัวอะไรครับ Export นะครับก็กดที่ Export มันจะขึ้นเป็นสีนี้สีเทาๆเนี่ยนะครับเสร็จแล้วพอเลือก Export เสร็จให้เรามาเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ เนี่ย นะครับอ่ะทั้งหมดเลย นะครับเลือก Export ไปเลยนะครับ เอาไปไว้ที่ไหนครับเอาไปไว้ตรงนี้นะคลิกตรงที่ผมคลิกเมื่อกี้นะครับจะวิ่งหน้านี้มาให้เราอ่ะรอ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาตัวของไฟล์เนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนซึ่งไฟล์ตรงนี้เนี่ยผมเก็บไว้ที่ในไดรฟ์ E นะครับชื่อว่า BlueStack นะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ไหนอ่ะสมมติผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็นของ Marketplace นะครับ อยู่ใน BlueStack แล้วผมสร้าง make new folder อ่ะผมก็จะเลือกเป็น อ่ะ Youpik นะครับเลือกเป็น Youpik แบบนี้แล้วก็ enter ก็ได้นะครับอ่ะ enter นะครับ อ่าเสร็จแล้วคลิกตรงนี้เสร็จนะครับถ้าเราต้องการสร้าง sub ขึ้นมาอีกก็ให้คลิกที่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้ผมไม่ไม่สร้างนะผมก็จะเลือก ที่ Youpik เลยเสร็จแล้วก็เลือกโอเค นะครับ อ่าเลือกโอเค พอเลือกโอเคเสร็จทีนี้เราลองไปดูไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดนะครับ ก็คืออยู่ใน ในนี้นะครับ แล้วก็ใน Youpik เห็นไหมมาแล้ว เห็นไหมครับเราก็จะได้ข้อมูลนี้มาก็โหลด เอาเอาเมาส์ วางตรงไหนจิ้มตรงไหนก็ได้นะกดค้างไว้แล้วลากเห็นไหมครับก็จะขึ้น cursor สีเทามา อ่าแล้วก็กด Open นะครับ ไฟล์ก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ให้เรา อ่า รอจนเสร็จก็ได้หรือไม่ต้องรอจนเสร็จหลังจากนั้นให้เราเข้าไป Copy ข้อความนะครับ มาวางข้างบนตรงนี้เห็นไหมมันจะมีคำว่าอธิบาย นะครับเนี่ยเราก็เอาไปวาง อ่าเห็นไหมเราจะได้แฮชแท็กกลับมาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมว่าขาดอะไรขาด จี คิว นะครับ นี่ วาง จี คิว ก่อนเลยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นข้อมูลนี้เอาไปไว้ข้างบน ส่วนราคาก็คือ ตรงราคาเนี่ยเราจะต้องบวกค่าจัดส่งเข้าไปด้วยนะครับค่าจัดส่งก็คือเราต้องเข้าไปดูว่า ในแอปพลิเคชันเนี่ยใน เสื้อเนี่ยนะครับ จี คิว เนี่ยเขามีค่าจัดส่งไหม ส่วนใหญ่แล้ว อย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาไม่มีค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งฟรี เราก็ไม่จำเป็นต้องบวกเพราะว่าเพราะว่าอะไรอันนี้คือผมผมขายราคาตามแอปเลยนะผมไม่ได้ขายบวกราคาเพิ่มอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะบวกราคาเพิ่มอะไรเงี้ยแต่นี่คือผมจะขายแบบ dropship เอาง่ายๆพอลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามา ลูกค้าจะโอนเงินมาให้ผมก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเก็บเงินปลายทาง ก็ได้นะครับก็ได้อันนี้คือต้องบอกแบบนี้ แต่แนะนำก็คือถ้าลูกค้าถ้าเรากลัวว่าลูกค้าจะไม่รับสินค้าให้เขาโอนเงินมาแล้วเราสั่งซื้อสินค้าให้เขา ให้เขาส่งที่อยู่มาให้เราให้เรียบร้อยพร้อมเบอร์โทรนะครับ อย่างนั้นจะปลอดภัยกว่าเพราะว่า ลูกค้าเนี่ย ถ้าเขาไม่รับสินค้าแต่ถามว่า เก็บส่งไปเก็บเงินปลายทางแล้วเขาไม่รับสินค้าได้ไหมก็ได้สินค้าก็จะถูกตีคืนไป ยัง store เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ อ่า โอเคไหม อ่าเสร็จแล้วตรงนี้ราคาราคาเท่าไหร่ราคาก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมก็ใส่แบบนี้เลยครับหมวดหมู่เนี่ยถ้าเป็นในมือถือเนี่ยเขาจะ ใส่มาให้แต่ว่าในนี้มันไม่มีนะครับเราก็ต้องมาใส่เอง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ เสื้อผ้านะครับสำหรับเสื้อผ้าและรองเท้าผู้ชาย เห็นไหมครับเราจะเลือกตรงนี้ได้ส่วนตำแหน่งตรงนี้เนี่ย เราก็เลือกใส่ได้นะครับเราก็เลือกใส่ได้ว่าเราจะเลือกใส่ที่ไหน แบบนี้นะครับอ่าก็พิมพ์ไป ทีนี้ผมตั้งเอาไปแล้วนะครับก็คือตรงนี้ไม่เป็นไรอันนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับแล้วก็ตรงรูปภาพเนี่ยนะครับย้อนลงมานิดนึงตรงรูปภาพเราจะใส่รูปภาพได้ทั้งหมดสิบรูปภาพนะครับ ส่วนแฮชแท็กเนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ จะมีอะไรอีกที่ป้องกันเสื้อขาวของคุณจากคราบเปื้อน อ่ะนะครับส่วนตรงตรงเนี้ยเราต้องไปใส่เพิ่มนะผมไม่แน่ใจว่ามีข้อความอะไรอีกอย่างเช่น แขนยาวเห็นไหมครับผมก็อาจจะเอามาใส่เพิ่มไปอีกนะครับ เป็นเสื้อแขนยาวแบบเนี้ย นะครับ เสื้อเชิ้ตแขนยาว นะครับ อ่ะโอเคไหมนะครับใส่ลงไปประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเลือก ถัดไป อ่าเลือกถัดไป ทีนี้เนี่ยใน Marketplace เนี่ยนะครับ ถ้าใช้มือถือเนี่ยเขาจะให้เราสามารถโพสโพสกลุ่มได้ ยี่สิบ กลุ่มอ่ะแต่ว่าในคอมพิวเตอร์ก็ได้ ยี่สิบ กลุ่มเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลือกเข้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มขายเนี่ยที่เขาสามารถให้เราโพสต์ได้เนี่ยนะครับ ไปเลยแล้วเราก็เลือกให้ครบ ทั้ง ยี่สิบ กลุ่มที่ทาง อ่า นี่ ทางแอปของของ Facebook เขาเลือกขึ้นมาให้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด เผยแพร่ได้เลยนะครับอ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วอันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะเอาข้อความ ข้อมูลข้อความสินค้าของเราเนี่ยนะครับมาลงขายใน ใน Marketplace โดยการใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งถ้าถามผมว่าง่ายไหมเร็วไหมผมว่าง่ายกว่าการใช้มือถือเยอะมากนะครับ เออง่ายกว่าการใช้มือถือเยอะมากเพราะว่าแต่ว่าประเด็นก็คือคนที่จะใช้แอปพลิเคชัน BlueStacks เนี่ย คอมพิวเตอร์ของคุณต้อง เร็วอ่ะต้องเร็วและต้องต้องแรงพอสมควร นะครับซึ่งมันจะทำให้เราสามารถ ถ้าใครเอาจริงเอาจังกับการขายของใน Youpik นะผมมองว่าการใช้แอปหรือว่าการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะดีมากเพราะว่าอะไรสมมุติถ้าเกิดว่าคุณเอามาลงขายในใน Marketplace เนี่ยคุณมาอ่ะผมย้อนออกมาอันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกทริคเพิ่มให้ก็คือ อันนี้ก็คือรอแล้วรอให้ทาง Marketplace เขาตรวจสอบว่า อ่า ไม่ผิดเงื่อนไขเขาก็จะเปิดอนุมัติให้เหมือนอย่างพวกนี้นะครับอ่าเปิดอนุมัติให้ ถ้ามันผิดเงื่อนไขเขาก็จะแจ้งเลยว่าผิดเงื่อนไขเขาเราก็จะเอาลงไม่ได้ โอเคไหมนะครับอ่ะคราวนี้ย้อนออกมาในส่วนของ คำแนะนำที่ผมจะแนะนำอ่ะผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่รกตา อ่ะออกมา กดย้อนออกมาก็คือกดจากมุมตรงนี้ ให้เราสังเกตนะอย่างอย่าง ผมเลือกสินค้าที่มันเป็นพวกกลุ่ม อาจจะเป็นอ่า Youpik Choice หรือว่าจะเป็นกลุ่ม กลุ่มอ่าอะไรอ่ะ บางบางอันเนี่ยก็เป็น Youpik Choice บางอันเขาไม่ได้เป็น Youpik Choice นะเพราะว่า เพราะว่าบางอันเนี่ยเขาเคยร่วมแล้วก็บางอันเขาก็ไม่ได้ร่วมแต่อาหารเสริมเนี่ยเราเอาลงโพสต์ใน Marketplace ไม่ได้อยู่แล้ว โอเคไหม นะครับมาดูอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าที่ผมเอาลงโดยส่วนใหญ่อะอย่างผมเนี่ยทำไมราคาผมสูงกว่าเพราะว่าผมเป็น super youpikker เนาะ ผมเวลามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเนี่ยผมมาสินค้าบางตัวเนี่ยผมได้สี่ สี่ร้อยแปดสิบแปดบาท อ่า อ่าอย่างนี้ได้แค่สามร้อยสามสิบห้าผมก็จะเลือกเอาสี่ สาม สี่แปดแปดลงก่อนเออผมเลือกผมก็จะเลือกสี่แปดแปดลงก่อน นะครับเนี่ยอันไหนสี่แปดได้ปุ๊บผมลงก่อนเลย แล้วก็จำไว้ว่าอันไหนเราลงแล้วเราก็ไม่เอาไปลงซ้ำ อ่าทีนี้มันมีสินค้าบางตัวอย่างพวกนี้นะครับเราอาจจะต้องไปสร้างเป็นเพจ นะครับอาจจะสร้างเป็นเพจสร้างเป็นเว็บซึ่งก็ใช้วิธีแล้วก็ใช้เทคนิคเหมือนกันอย่างกับที่ผมใช้นี่ก็ได้ นะครับก็ก็ทำแบบนี้ก็ได้ อ่านะครับ โอเคไหม นะครับก็จะไม่ไม่ไม่ยากแล้วบางคนก็อาจจะไปทำเป็นเว็บไซต์ก็ได้อ่ะอย่าง พอเราทำเราสามารถก๊อปข้อมูลใน BlueStack ได้เนี่ยเราไปทำเว็บไซต์เนี่ยคราวนี้เราทำเป็นหมวดหมู่ไปเลยครับ เราอาจจะไปเลือกสินค้าที่มันเป็นสินค้าแบบ คนซื้อซ้ำเยอะๆอย่างเช่นพวกอาหารเสริมเนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเทคนิคตรงนั้นเนี่ยเวลาทำเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะมาสอนเนาะนะครับผมจะมาสอนทำให้เลยว่าเราจะทำเว็บไซต์ยังไงซึ่งเดี๋ยวจะใช้ตัวเทพช็อป ทำให้นะครับแต่ว่าจะสอน เกี่ยวกับ BlueStack เนี่ย ที่ใช้กับตัว Marketplace ให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะสอน Copy เอาไปลงในกลุ่ม ในกลุ่มอ่าไม่ใช่ในกลุ่มเอาไปลงในเพจ แล้วก็สร้างอัลบั้ม นะครับ เวลา จะได้สามารถเพิ่มยอดขายได้เอาไว้แชร์ได้อะไรได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองลองดูแล้วกันสำหรับท่านที่ยังไม่มีโค้ดยังไม่มี ไอ ดี ยังไม่มีรหัสเนี่ยเราอยาก จะมาร่วมเป็นทีมงานเดียวกันก็โหลดหรือว่าสแกนจากลิงก์ที่ผมเอาวงไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็ยินดีได้ร่วมงานกันนะครับโอเคเหมือนเดิมครับก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ออกไปเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้กับผมด้วย นะครับขาดตกบกพร่องไปยังไงต้องขออภัยอันนี้คือสอนจากการใช้งานจริงของตัวผมเองนะครับโอเคแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ